ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะวันนี้พี่มาเล่น map พืชปะทะ Brainrot เป็นแบบที่ Jandel สร้างขึ้นมานั่นเองนะเหตุการณ์ที่เขาหายไปก็คือแอบมาสร้างเกมนี้นั่นเองนะทุกคนไหนเรามาดูซิว่า มันจะสนุกแค่ไหนนะคือตอนนี้พอเข้าเกมมาเนี่ยเขาจะแจกสี่ร้อยเหรียญนะทุกคนนะนี่เขาบอกว่าไปซื้อต้นไม้แรกของคุณแต่ก่อนอื่นเนี่ยพี่ขอฝากอะไรอย่างหนึ่งนะก็คือใครที่มาดูคลิปนี้ครั้งแรกฝากกด subscribe กดไลค์แล้วก็กดกระดิ่งช่องพี่ด้วยนะพี่จะได้มีกำลังใจในการพี่จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนั่นเองนะทุกคนเริ่มเลย มาเขามีเมล็ดแจกใช่ไหมนี่แล้วก็ซื้อสองร้อยนะ อ่านี่แล้วก็ปลูกใช่ไหม ชิป นี่ต้นกระบองเพชรเหรอเฮ้ยแล้วก็มีตัวอะไร Brainrot เดินเข้ามา ว้าวเฮ้ย เอ้ยเรามีไม้เป็นบอลโอ้ยค่าจะ Brainrot ได้นี่เราก็เอามาวางบนแท่นเพื่อที่จะ เพิ่มตังค์ให้เรานั่นเองนะทุกคนก็เพิ่มไปเรื่อยๆเนาะตอนนี้พี่มีตังค์อยู่สองร้อยแปดบาทนะทุกคนมาซื้อ ดีอุ๊ยโอ้โหมีพัน มันน่าจะเยอะมากได้เลยเดี๋ยวพี่ซื้อนี่กัน อ่า ปึ๊บ ระยะเวลาการเกิดสี่วิก็คือเร็วมากๆเลยนะแต่ดูซิว่าร้านค้ามีอะไรอีกบ้างนะ โอ้ก็เยอะเลยนี่นา แต่เหมือนว่าวันเสาร์เนี่ยเขาจะมีอัปเดตตอนหนึ่งทุ่มนั่นเองนะทุกคนมานี่เราได้ Brainrot อีกสามตัวนั่นเองทุกคนอุ้ย เจ้าปลาเจ้าปลา เจ้าปลานี้ผลิตตังค์ให้เราได้เยอะอยู่นะ นี่ ใช้ตังค์ร้อยหนึ่งปลามาใส่ว้าวพันห้าเลยเหรอ <laughs> เกินไปเอ้ยนี่สองเหรอ ไอ โอ้สี่วิเอ้ยสี่วิอะไรเจ็ดวิเจ็ดวินี่ แล้วเหมือนเขาจะเอาเจ้า Brainrot มาขายได้นั่นเองนะทุกคนนี่ มีขายต้นไม้ด้วยแล้วก็ขาย Brainrot ด้วยอ่าเฮ้ยแล้วก็ดูด้วยด้วยว่าสินค้าที่เราถือนั้นมันราคาเท่าไหร่นะแล้วก็อันนี้เหรออันนี้คือผสมพันธุ์ได้ใช่ไหม อ๋อเราต้องมีการเกิดใหม่นะไหนดูการเกิดใหม่สิ อุ้ย คือเราต้องมีเจ้า Brainrot สองตัวที่เขาบอกเราถึงจะได้นั่นเองนะแล้วก็จะได้ค่าโชคดีอุ้ยได้ของเยอะเหมือนกันนะ อ่าถ้าเราขึ้นมาข้างบนนะแล้วก็จะได้ถ้าโชคลาภคูณสิบเราต้องฆ่า Brainrot หนึ่งร้อยตัวเราจะได้สิบการโชคลาภนั่นเองนะเขาเรียกว่าสิบเท่าใช่ไหมเออ แล้วก็บอสจะปรากฏขึ้นในอีกห้าร้อยตัวนั่นเองนะทุกคนโอ้โหอยากเจอบอสจริงๆว่าบอสมันจะเป็นยังไงนะ ไหนดูซิอันนี้คือร้านอะไร อ่ามีร้านด้วย ชุดปลูกต้นไม้สลับมือใหม่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า Robux นั่นเองนะจะเจอได้ไหมเนี่ย <laughs> เฮ้ยเขามีรหัสด้วยทุกคนแล้วก็รางวัลกลุ่มนะ ไหนดูซิ รับสิทธิ์เหรอเราเราต้องกดอ๋อกดไลค์เกมด้วยอันนี้คือการเกิดใหม่เนาะโอ้ยเราต้องมีตังค์หนึ่งล้านด้วย โอเค อันนี้คืออะไร อ่านี่เหมือนจะเป็น สมุด ใช่ปะสมุดผู้เป็นร้อนว่าเราได้ตัวอะไรมาบ้างแล้วนี่ไงโอ้โหเฮ้ยสงสัยพี่ต้องออกเกมไปหารหัสมาใส่แล้วทุกคนไหนเราดูซิเราได้ตังค์เท่าไหร่แล้ว ฟิงฟิงตอนนี้เรามีสองพันสี่โอ้โหเรามีตังค์สองพันนี่เราซื้อเจ้าเมล็ดสับปะรดอะไรวะเนี่ย <laughs> ทำไมทำไมต้องชื่อเมล็ดสับปะรดภาษาไทยมันก็แปลกๆหน่อยเฮ้ยโอ้โหตีโคตรไวอ่ะ <laughs> เออ เฮ้ยมันต้องให้ตังค์เราเยอะแน่ๆโอ้โหสิบหกบาท สิบหกบาทก็ได้อยู่ นี่มาแทนมาแทนระหว่างที่รอฟาร์มตังค์พี่ก็จะหาหาโค้ดมาใส่ได้เองนะทุกคน <laughs> โอเคพี่หาเจอแล้วทุกคนนี่ ได้น้ำยาโชคดีมาหน้านี้ ส่วนนี้คืออะไร frozen นะ คืออะไรครับเนี่ย ฟึบแลกรหัสสำเร็จได้อะไรอะ ระเบิดน้ำแข็งเหรอ อุ้ยก็ดีอยู่ระเบิดน้ำแข็งมันใช้ทำได้อะไรเนี่ย มันใช้ทำได้อะไรคืออะไร เจ้าแช่แข็งหรือเปล่าระเบิดน้ำแข็ง ได้อะไรครับ ได้ตังค์ใช่ไหมเมื่อกี้เหมือนเห็นตังค์เพิ่ม ได้ตังค์เยอะอยู่นะมีแค่นี้เหรออ่าหลังจากมาเมื่อกี้พี่ไปทำการเข้าร่วมกลุ่มมานะดีถ้าเข้าร่วมกลุ่มได้แล้วเราก็จะได้รับสิทธิ์ อ้าวเดี๋ยว เข้าร่วมแล้วไม่ใช่ <laughs> หรือว่าต้องออกเข้าใหม่โอเคแล้วตอนนี้พี่ได้ทำการออกเข้าใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเราสามารถรับบัตรได้หรือเปล่าไม่ใช่รับบัตรรับรางวัล ข้อพิพาทอย่าลืมกดไลค์เกมก็กดไปแล้ว <laughs> พี่กดไลค์ไปแล้วโอเคได้รับสิทธิ์แล้วเหมือนมันจะบั๊กนิดนึงนะ อ่าไหน ได้อะไรมาบ้างเอ๊ะลืมเมื่อกี้ แก่ละลืม ได้บูทเงินเหรออุ้ยได้บูทเงินด้วยว่ะได้เงินห้าพันอีกนะแล้วก็ได้ปืนบานาน่ากันนั่นเองนะทุกคนไม่ปืนบานาน่ากันอ่ะไม่ทัน ทำไมชอบเผลอไป กดรถเนี่ยอ่ะปืนกล้วยปืนกล้วยไหนดูสิ อุ้ยโอ้ย มันมีระยะเวลาว่ะเฮ้ย <laughs> แต่ปืนกล้วยน่าจะแรงอยู่นะนี่อะไรอ่ะอุ้ยอีกสิบสองวิอีกไม่กี่วิต้นทานตะวันจะเกิดแล้วนะทุกคนนี่เราเก็บตังค์รอเลยโอ้ย ตังค์เยอะมากอุ้ยตกตกตกเอ้ย มันตกได้ด้วยเหรอว้าวแล้วตรงนั้นคืออะไรครับเนี่ยไหนลองดูดิข้างบนมีอะไร ชุบ ชุบ ปลากัว เอาไม่มีอะไรโอ้โห ตรงนู้นเหมือนเหมือนจะอะไรเป็นอะไรอะ แลนด์มาร์กเหรอแบบแฮร์รี่พอตเตอร์มารับเราอะไร ใช่ไหมไปไม่ได้ด้วยนะประเด็นอะเอาละเหมือนตอนนี้ต้นทานตะวันเราจะเกิดแล้วนะทุกคนไหนดูสิ ความเสียหายหนึ่งร้อยสามสิบแปดนั่นเองนะก็ถือว่าเยอะอยู่นะ ไหนลองนี้เก็บเก็บเก็บอืม เหมือนเราจะซื้อเพิ่มได้ด้วยนะนี่คืออะไรแสนหนึ่งสองจุดห้าสิบ เอ็ม โอ้ my gosh นี่คืออะไรหนึ่งแสนสองจุดห้าสิบ เอ็ม แพงอยู่นะ ไหนดูสิอุ้ย เราได้สามสิบห้าว่ะสามสิบห้าบาทว่ะ นี่คืออะไรนี่คูณตังเหรอ ว้าวอ่ะ นี่แทนแทนแทนนี่คืออะไร อุ้ยยี่สิบเจ็ดบาทเลยเหรอ อุ้ยที่สามสิบเอ็ดบาทอะไรเนี่ย ทำไมแพงจัง มาแทนเอามาแทน อุ้ยมีอะไรอีกมีอะไรอีก สิบห้าบาท อุ้ยเก้าสิบเลยเหรอ อุ้ยทำไมตึงจังอะเก้าสิบบาทเนี่ยก็มาแทนสิครับรออะไร สวย ไหนตอนนี้เราได้อะไรมาบ้างแล้วนะ อุ้ยระดับตำนานเวคอลระดับศักดิ์สิทธิ์ระดับความลับยังไม่ได้อะไรเลย โอ้อันนี้อันนี้มันอันนี้มันไม่ใช่ brainrot นี่ ต้องเอา brainrot ดิเออ โอ้ยมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยอะตอนเนี้ย ว้าวมีความลับด้วย อุ้ยมีแบบกาแล็กติกดีออนเพชรใส่ลงโอ้โห เหมือนมันจะมีการกลายพันธุ์เกิดขึ้นด้วยนะเนี่ยเอาแล้วทุกคนพี่ก็ฟาร์มได้สักพักแล้วนะนี่เขาบอกว่าบอสจะปรากฏขึ้นในอีก ห้าตัวอะมาแล้วตอนนี้พี่กำลังเตรียมพร้อมกองทัพทานตะวันแล้วแล้วดูตะวันตัวตัวตัวใหญ่มาก โอ้โห เดี๋ยวเรามาดูซิว่าบอสจะเป็นอะไรไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะแต่พี่เตรียมปืนมาละ เครื่องเป่าน้ำแข็ง เอ๊ะมันทำอะไรได้นะไหนดูซิ เอ้ยมาพอดีอุ้ยหมื่นอ๋อเป็นอย่างนี้อีกเหรอ ว้าว อะไรอะ Wi-Fi คือ <laughs> อะไรครับเนี่ย เดี๋ยวนะ เฮ้ยปืนกล้วยปืนกล้วย เอ้ยทำไมตีไม่ได้อะ สวยอุ้ยแรงมาก แรงมากเป็นน้ำแข็ง สวยเย้ เท่าไหร่ ว้าวู้สามร้อยเหรอสามร้อยเจ็ดสิบห้าดีมาใส่เลย มาแทนน้องตัวไหนดีนะ อดีอันน้อยๆร้อยห้าสิบไป อ๋อท่าทางเป็นอย่างนี้เองนะ ว้าวตัวนี้ตั้งพี่มีอยู่ห้าแสนบาทก็ถือว่าเยอะเลยทีเดียวโอเคคลิปนี้พี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนถ้าพี่ไม่ลืมนะพี่จะแปะลิงก์ของแมปนี้ไว้นะทุกคนนะเผื่อใครที่ยังไม่ได้เล่นแล้วจะมาลองเล่นกันฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งช่องพี่ด้วยทุกคนพี่จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะทุกคนนะเจอกันทุกคนเจอกัน